สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังอยู่ที่หลักกิโลเฮียนนำโชคตำบลคาระแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์บรรยากาศเมื่อคืนนี้เองครับล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับก็มีคน มาขอโชคขอลาภกันอย่างต่อเนื่องโอ้โหหนาวกับหนาวได้เมื่อคืนครับ ลมก็แรงแรงดึกซ้ำใดคอหวยก็ยังมาขอโชคครับเห็นนี่ก็โอ้โห หลายเลขเหลือเกินจุดถูกนะครับถูกมาหลายคนก็ได้หลายเลขแล้วครับแต่ว่ามือขึ้นเนี่ยไปโฟกัสที่คุณยายคนนี้นะที่กำลังเขียนอยู่นะครับ
เอาเลขยายนะ
คุณยายมาจากบ้าน
เลขย้ายเนี่ยได้เลขหยังก็ยาย
หนองลักตำบลหัวงัว
940
อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เพิ่นกะ
อ๋อ เขียนได้บ่
พาลูกพาหลานมาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนะครับที่หลักกิโลเหียนนำโชคเพิ่นก็ได้ตัวเลขแล้วครับเดี๋ยวให้ผมก็เลยให้เพิ่นเขียน
ตัวใหญ่
งามมาละ
เนาะได้เขียนให้แน่ได้เลขใดนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณยายเพิ่นเขียนนะครับ
จบสัมปสี่
บ่แม่นฟังคุณยายเขียนสิฟังเพิ่นดูนะไปดูว่าคุณยายเพิ่นเขียนเลขหยังให้ดีกว่านะครับเนาะ
อืม
อ้าว
เป็นหยังเนี่ยเก้าหยังเนี่ย 4 0
งามมาละ
งามอยู่ลายมือยายมันบ่นี่
ลายมือใหญ่
จบปอใด
บ่จบสัมปสี่
<laughs> เออบ่จบสัมปสี่
บ่จบสัมเอาไก่เหล็กออก
เลขหยังอีกวะนี่ เอาของลูกสาวหากว่ามีของลูกสาวนำ
โอ้ลูกชาย
ลูกชาย ลูกชายเลขหยังอ่ะ ที่ใดกัน
เพิ่นจุดธูปมันได้เพิ่นว่าเพิ่นได้นี่บ่เห็นนำเด้
บ่
เออ
สี่หยัง โอ้404นะ
404
เพิ่นจุดได้บ่ยาย
โอ้เพิ่นจับปิงปอง
อ๋อจับปิงปองได้
บัดนี้เพิ่นจุดเพิ่นอันนี้ได้นั่น451
5 4
ฮะ
4 5 1
451
451
อ๋อเอาเขียนเบิ่งแล้วบัดนี้451นำ4 5
เลขยายได้ละ
โอ้
ตัวนี้เนาะ
1โอ้ อัน451คือจังเลข6เนาะ
บ่ละ
<laughs> อ๋อของยายนี่940อ๋อ ของอันนี้404นี่ของผู้ใดยาย
ของลูกชายจกปิงปอง
แล้วก็ 4
ตัวเพิ่นจุดได้นั่นเพิ่นได้451
451ลูก จุด ถูกเป็นว่ายาย
จุดธูป
อ๋อ
เพิ่นว่าดอกบ่เห็นนำ
อืม
มันเบิ่งบ่ได้มันหกโพด
อ๋อย่าไม่ได้ใส่เกาะ
สำหรับตัวเลขจากคุณยายเพิ่นเขียนให้แล้วนะครับตัวเลขที่ใดก็คือ940เลขของคุณยายเลยแล้วก็เลขของลูกชายเพิ่นนะครับเพิ่นไปล่วงในไหได้404นะครับแล้วก็เลขธูปนะที่เพิ่นจุดได้ก็ 4 5 1แม่คุณยายเขียนเลข5เหมือนกับเลข6เลยนะครับแล้วแต่สิเอาไปแปลกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ